สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเชื่อเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @ตูน33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @ตูน33 นะจ๊ะ ค่ำคืนพฤหัสนะครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลเพลย์ออฟบุนเดสลีกาเยอรมันเลื่อนชั้นตกชั้นกันก่อนกันแล้วกันนะ 1:30 โบคุมนะจะดวลกับฟอร์ทูน่า ดุสเซลดอร์ฟนะครับโบคุมชนะ2แพ้3ดุสเซลดอร์ฟชนะ3เสมอ2ฟอร์มต่างกันชัดเจนเลยแต่ว่า head to head โบคุมดีกว่าชนะ3แพ้ดุสเซลดอร์ฟไป2จาก5นัดหลังสุดที่ดวลกันนะครับตัวผู้เล่นนะโบคุมวันนี้อีวานออเดตส์เควินสโตเกอร์และกองหน้าอย่างฟิลิปฮอฟแมนนะครับส่วนดุสเซลดอร์ฟมาเยือนวันนี้มีอังเดรฮอฟแมนคริสตอฟโซลิสและกองหน้าใช้คริสตอฟดาเฟอร์เนอร์นั่นเองคู่นี้เนี่ยโบคุมมาครับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งที่นำดูแล้วความเป็นบุนเดสลีกากับความเป็นลีกา2มันห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยโบคุมวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะได้ก่อนนะ1ประตูเพียงพอเลยมองไปที่โบคุม ไปต่อกันที่เพย์ออฟกัลโช่เซเรบีอิตาลีนะครับ 1:30นะแตนาน่าดวลกับบารี่นะครับแตนาน่าชนะ2เสมอ1แพ้2นะบารี่ชนะ1เสมอ3แพ้1ฟอร์มไม่ต่างกันเยอะคู่นี้นัดแรกเสมอกันมา1-1ในบ้านของบารี่วันนี้มาเยือนที่แตนาน่านะตัวเล่นครับแตนาน่าวันนี้คริสเตียนดัมเบ้มูรานะครับแล้วก็เกกอริโอลูเปรินีกาสตันเปเรโรพวกนี้อยู่กันครบเลยส่วนบารี่นะครับฟรานเชสโกวิคารีอามัดเบนาลีและกองหน้าใช้มาโกเนสตี้นั่นเองนะคู่ที่เสมอไหนเสมอกันมองเจ้าถิ่นดีกว่าเกมแรกไปเยือนบารี่ยังเก็บผลเสมอมาได้วันนี้เล่นในบ้านก็น่าจะพอเบียดออกไปไหวอย่างแย่สุดคือเสมอไม่ถึงแพ้และมีโอกาสชนะด้วยมองเจ้าถิ่นนะครับแตนาน่า ปิดท้ายที่เอเลดิซี่ฮอลแลนด์นะครับ 2:00ตรงนะอูเทร็คดวลกับสปาร์ตา ร็อตเทอร์ดัมนะครับอูเทร็คชนะ2เสมอ2แพ้1นะสปาร์ตา ร็อตเทอร์ดัมชนะ4แพ้1ฟอร์มต่างกันอยู่พอสมควร head to head ร็อตเทอร์ดัมดีกว่าชนะ3แพ้อูเทร็คไป2จาก5เกมล่าสุดที่ดวลกันโดยตรงนะครับตัวผู้เล่นนะอูเทร็ควันนี้แลนฟลามิงโกซีดานอิกบาวแล้วก็แซมแลมเมอร์สนะส่วนสปาร์ตา ร็อตเทอร์ดัมไปเยือนนะครับบาริตเบรนส์เมตินโยและกองหน้าใช้โทเบียสลาวริเซนนั่นเองคู่นี้เนี่ยอูเทร็คบังคับชนะ1ประตูแฟนเฮ1แขนนะ2ประตูถึงจะเฮเต็มๆซึ่งที่นำดูแล้วชั่วโมงนี้สปาร์ตา ร็อตเทอร์ดัมฟอร์มดีเหลือเกินบุกมาวันนี้ไม่น่าแพ้นะมองทีมเยือนครับสปาร์ตา ร็อตเทอร์ดัม สรุป3ทีมที่ต้องทำเป้าค่ำคืนวันพฤหัสแบบนี้นะครับโบคุมแตนาน่าและสปาร์ตา ร็อตเทอร์ดัมฝากไว้อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันแบบนี้ไปแล้วสวัสดีครับ